ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่านะครับมื้อนี้สิ ว่าสิ ตำน้ำพริกปลาทูกับ กับทอด ซี่โครงหมูครับ เราไปตลาดมื้อนี้บ่ในตลาดบ่ค่อยมีของขายครับของน้อย เพราะว่ารถก็ติดของน้อย แทบแทบแทบบ่มีเหลือแล้วครับนี่ผมก็ได้เห็นผักบุ้ง ผักบุ้งผัก เนี่ยก็มีส่ำนี้ครับที่ได้จ่ายตลาดมามื้อนี้ได้มะเขือได้ ก็ได้ปลาทู นี่ผมเตรียมว่าผมสิทอด ไอ้ขั่วพริกก่อนครับ แล้วก็สิทอดปลาทู ตำน้ำพริกครับครับ หมู ซี่โครงหมูครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับว่า สิเฮ็ดจั่งใดต่อไปครับ เดี๋ยวผมสิขั่วพริกก่อนครับ ตั้งกระทะอยู่ พริกก็มี มีพริกที่เตรียมไว้นะครับ กับหัวหอมกระเทียม คั่วไปพร้อมกันเลยครับ ไปตลาดมื้อนี้บ่ค่อยมีของครับของน้อย แม่ค้ามา ดีแต่แม่ค้าขายผักมาพวก ขายหมูขายหยังก็แทบสิบ่มีเหลือแล้วครับ
เครื่องมือในการปราบจลาจลที่ครบถ้วนแล้วมาจากภาษีของประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นมีความพร้อมในการระวังตัวเอง
ก็สิได้ประมาณนี้แหละครับ
แต่ณเวลานี้ประเทศไทย
เอา สุกประมาณนี้ก็พอแล้วครับ ทอดปลาทูครับ เดี๋ยวทอดปลาทูก่อน แล้วผมสิต้มน้ำลวกผักก่อนครับ ผักที่สิลวกก็ มีส่ำนี้แหละครับมื้อนี้บ่หลาย จ่ายของตลาด ตลาดแทบบ่มีหยังเลยครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน เสาร์ ที่สิบเจ็ดเด้อครับ ปลาทูกับทอดบางหัน ก็ได้ที่แล้วครับเดี๋ยวผมก็สิตำน้ำพริกนี่ครับพริกเตรียมไว้ ก็ใส่ครกนะครับ เดี๋ยวผมสิตำน้ำพริกก่อนครับ ตำพริกก่อนครับ มื้อนี้ กินน้ำพริกครับ เพราะว่า ไปตลาดทางนี้ ของมันหน่อยลงหน่อยคนก็หน่อยรถก็ติด ก็เลยบ่ได้อิหยังมานะครับก็เลยซื้อปลาทูมา ตำน้ำพริกกินบ้านๆแถวบ้านเฮานะครับ มาทางนี้น้ำก็เดือดแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาผัก ลงเลยครับ มีผักบุ้ง ยอดแค่แล้วก็ผักขาหรือว่าชะอมนะครับ ใส่ไปเลยครับ ต้องปิดไว้หน่อยนึงครับ เบิ่งลวกผัก แล้วนะครับสุกแล้วครับเดี๋ยวจะเอาลง ตอนนี้ผมก็ใส่ไอ้ปลาทูลงไปแล้วครับ เบะออกเบิ่งหั่น พอดีมันเฮ็ดหลายอย่างนะครับ ตำพอสำนึงกับปรุงได้เลยนะครับ หอมนะครับพี่น้อง หอมปลา หอมปลาทู เครื่องปรุงก็บ่มีหยังมากนะครับ ก็ คือเก่าครับ ผงชูรส น้ำปลา ปลาแดกครับ ปลาแดกผมก็จะเอาแต่น้ำครับเอาบ่หลายเลยครับใส่บ่หลายเลยครับ ใส่พอสำนึงใส่ใส่แต่มันหอมนะครับพี่น้อง กินกับป่นกับแจ่วนะครับเนาะ เดี๋ยวผมตั้งกระทะที่ทอดหมูต่อนะครับ ผมก็เอากระทะขึ้น ใส่น้ำมันก่อนครับ หมูผมก็ หมักไว้แล้วนะครับ หมูก็ที่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่หมักแล้ว เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมสิใส่หมูลงไปเลยครับเดือดแล้ว ใส่หมดเลยครับทีเดียว ผมใส่ไปทีเดียวเลยครับ เพื่อให้น้ำมันมันทั่ว รอมันร้อนครับแล้วก็ ไปพลิกไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้สิสุกแล้วครับพี่น้อง หอมอยู่นะครับ ผมสิให้เบิ่งครับ หอมนะครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง กับข้าวก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับนี่ครับหมูที่ว่าทอดว่างหั่น น่ากินบ่ครับ กับข้าวเฮามื้อนี้ก็มีส่ำนี้นะครับ มีซี่โครงหมู แล้วก็ตำน้ำพริกปลาทูลวกผัก ก็มีประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นำแน่ด้วยครับพี่น้อง ก็กด ไลค์กดแชร์กดตามให้แน่ด้วยครับหรือกดซับสไครบ์ให้แน่ด้วยครับพี่น้องเพราะว่า ส่วนสิได้แต่ละคลิปก็ยากคือกันนะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้นำแน่ครับก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่ดูเบิ่งจบคลิปสุคนนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆกดติดตามผมมาเป็นช่องใหม่ผมก็สิขึ้นช่องไว้หม้องนี้คือเก่าแล้วครับช่องบ่าวพิศ ศรีสะเกษ ผู้ใดติดตามก็คงสิฮู้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่ว่าเบิ่งจนจบคลิป สำหรับคลิปนี้ผม ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับขอบคุณครับ